วันนี้วันที่ 17 เดือน 5 นะครับ ปี 58 นะครับ ขออนุญาตอัปเดตรถในร้านนะครับ เป็นคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ คันแรกเนี่ยเป็น Street Fighter นะครับ เป็น Ducati Street Fighter SF นี่เองนะครับ เครื่อง 848 นะฮะ ปี 2013 นะครับ ราคา 670,000 นะครับ คันนี้แต่งล้นมากครับ แต่งแทบจะทุกจุดเลยนะครับ คันต่อมาเนี่ยก็คือ Triumph นะครับ Street Triple นะครับ เครื่อง 1,050 cc นะครับ รถปี 2010 นะครับ ราคา 495,000 บาทนะครับ ส่วนคันที่ 3 เนี่ยเป็น Honda นะครับ CTX 700 นะครับ เป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัตินะครับ ก็คือสามารถเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ได้นะครับ วิ่งเพียงแค่ 2,000 โลเท่านั้นราคา 340,000 บาทครับ รถเป็นรถปี 2014 นะครับ คันต่อมาเนี่ยก็คือ Ducati นะฮะ 795 นะครับ ปี 2013 นะครับ เป็นสีดำนะครับ จากเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ก็มีชุดแต่งนะครับ ท้ายสั้น ไฟท้ายโมโตไดนามิกนะครับ ท่อเทอร์มินะครับ คู่นะครับ กระจกปลายแฮนด์ CRG นะครับ ราคาเพียง 325,000 บาทครับ คันต่อมาเนี่ยก็คือเป็น Yamaha R1 นะครับ สี Matte Grey นะครับ ราคา 640,000 คันนี้วิ่งเพียง 700 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มาพร้อมท่อโยชินะครับ สภาพยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับ อีกคันนึงเนี่ยคันนี้จองไปแล้วนะครับ เป็น Z1000 นะครับ ปี 2013 เป็นรุ่น Limited นะฮะ วิ่งเพียง 5,000 โลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Yamaha R1 นะครับ เป็นรถศูนย์ Yamaha Square นะครับ ปี 08 แต่จดทะเบียนปี 09 นะครับ จะเป็นตัวก่อนหน้าเอเลี่ยน ราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่อ Akrapovic ด้วยครับ อีกคันหนึ่งก็จะเป็น Kawasaki Ninja 650 นะครับ ปี 12 นะครับ ดูจากสีเฟรมเป็นสีเทานะครับ คันนี้ราคา 195,000 บาทครับ สภาพสียังนิ่งๆเลยนะครับ อีกคันเป็น ER 6N นะครับ Kawasaki ER 6N ปี 13 ราคา 200,000 บาทถ้วนครับ มีชุดแต่งเล็กน้อยนะครับ เอาท้ายเดิมออกก็สวยแล้วครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น Suzuki Gladius นะครับ 650 cc นะครับ 2 สูบ เป็นรถประกอบญี่ปุ่นนะครับ นำเข้าทั้งคันนะครับ ราคาใหม่ 300,000 กว่า เส้นสายลักษณะคล้ายๆ MV Agusta ครับ ประณีตทุกจุดครับ ส่วน ต่อมาเนี่ยนะครับคือ Kawasaki ชาติพันธุ์โมเดล 2014 นะครับ เป็นสีเขียวเทา ซึ่งตอนนี้นะฮะปี 15 เนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นเขียวดำนะครับ แต่ว่า ผมชอบ เขียวเทามากกว่าในความคิดนะครับ ดูเป็นมิเลเนียมดี มาพร้อมท่อมิฟคู่นะครับ MIVV นะฮะ ส่วนคันนี้ Vulcan นะครับ ปี 09 นะครับ คันนี้ก็จองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รถปี 09 ครับ แต่วิ่งแค่ 700 โลเหมือนกันครับ เก่าเก็บนะฮะ ต่อมาเป็น Big Scooter ครับ Big Scooter Yamaha T-Max 500 นะครับ คันนี้ปี 09 นะครับ แต่งท่อมานะครับ ราคา 270,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ เราดั้มราคานะครับจาก 299 เหลือ 270,000 เท่านั้นนะครับ อีกคันหนึ่งก็เป็น Big Scooter เหมือนกันเป็น Yamaha T-Max นะครับ มาพร้อมท่อ Akrapovic ของสกูตเตอร์โดยตรงนะครับ คันนี้เป็นรถศูนย์ Yamaha นะครับ ราคา 299,000 บาทนะครับ อีกคันหนึ่ง จะเป็นสกูตเตอร์เหมือนกันแต่เป็นคลาสสิกสกูตเตอร์นะครับ เป็น Vespa 150 cc วิ่งพันกว่าโล คันนี้ ยังไม่ขายนะครับ ทำไว้โชว์เฉยๆ เป็น CB 750 นะครับ อายุ 30 กว่าขวบแล้ว ตอนนี้เราบิวทุกส่วนเลยนะครับสำหรับคันนี้ สภาพเครื่องดีมากครับ เปลี่ยนคาบิวใหม่ แล้วก็คันล่าสุดที่เพิ่งเข้ามา เป็น Ducati 796 วิ่ง 1,200 กิโลเท่านั้น สนใจแวะมาดูรถได้ที่ร้าน Big Bike Project นะครับ บริเวณสี่แยกเทพารักษ์นะครับ เพียง 500 เมตรจากสี่แยกเท่านั้นนะครับ หรือโทร 0948729707 ขอบคุณมากครับ